ผู้เสียหายเป็นหญิงสองคนค่ะ เข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี เรื่องของการถูกหลอกชวนให้ลงทุนทางออนไลน์ มูลค่าความเสียหายเนี่ยค่ะกว่า สอง ล้านบาท ทั้งสองเนี่ยเปิดเผยข้อมูลว่ามีชายหนุ่มทักข้อความมาหาทาง
ในเนี้ยก็ก็เลยแลกไลน์กัน
Facebook
ค่ะ
ใช้โปรไฟล์หน้าตาดีสวมชุดข้าราชการ
พอแลกไลน์กันก็คือ เขาก็มาชวนให้หนูทำทีแรก
พิมพ์ทักพูดคุยในเชิงชู้สาว ก่อนที่จะชวนให้ลงทุนออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชันทางมือถือแล้วก็อ้างว่า
รอบเนี้ย รอบสองเนี้ยจะต้องเป็น
กำไรดีรายได้ดีได้เงินปันผลสูงและก็ชวนเข้ากลุ่มไลน์ลับแบบ
เนี่ยค่ะเป็นเก้าร้อยบาทนะขั้นต่ำปีนี้นะ
วี ไอ พี
หนูก็โอนไปรอบสองเก้าร้อยงั้นโอนเหมือนเดิม
โดยให้ลงทุนเบื้องต้นสองร้อยบาทจากนั้นมียอดเครดิตเข้ามา
เต็มเดิมเป๊ะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่ว่าต้องโอนเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท เป็นการลงทุนนะคะ ซึ่งจะเบิกเงินกำไรทั้งหมดออกมาได้ แต่ยังไม่โอนเงินเพราะยอดสูงเกินไป ก่อนจะถูกคนในกลุ่มไลน์เนี่ยด่าทอว่าทำไมถึงไม่ยอมโอน จนทำให้คนอื่นเนี่ยถอนเงินไม่ได้ อันนี้เป็นการกดดันนะคะ
เขาก็มาชวนให้หนูทำทีแรก
เมื่อรู้ว่าไม่ได้เงินคืนก็เลยออกจากกลุ่มไลน์มา แล้วก็ไปรีบแจ้งธนาคารเพื่อที่ทำการอายัดเงินที่โอนไปนะคะพร้อมกับเดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
รอบเนี้ย รอบสองเนี้ยจะต้องเป็น เนี่ยค่ะเป็นเก้าร้อยบาทนะขั้น